สวัสดีครับ เอาอยู่กับทีมงานป่าศูนย์ครับหรือว่าเสียศูนย์ทุนเยอะ อันนี้ครับ รถของเสียกอบ อันนี้ก็ remap ครับเมื่อคืน remap เสียนนท์เขาพามาจากสุรินทร์ ก็บอกว่า สุดจัด เดี๋ยวถามไอ้ธงหน่อยธง เป็นไงรถอ่ะ ดีเลยอ่ะ เออเดี๋ยวดูตอนเย็นที่น้ำมันจะประหยัดกว่าเขาไหมเองอ่ะ ถ้าน้ำมันไม่ประหยัดต้องไอ้ remap คนแล้วทีนี้ <laughs> นี่ไอ้ตุงเออว่าว่ารถเนี่ยเพราะมันมีปัญหามันไม่แรง อันนี้บอกว่าเบาปิวเนี่ย ไม่ต้องเหยียบ แล้วก็รถกินน้ำมันเขาว่านั่น เดี๋ยวให้ลองดูเดี๋ยวตอนเย็นถ้าไม่คือเดี๋ยว remap คนขับแหละทีนี้ ตรงนี้สองร้อยเที่ยว นะครับประเดิม ก็บอกว่าถ้าไม่พอถูกใจเอาอีก อันนี้ครับลาดยางเทง่ายๆนี่เบิกเลิกก็ได้งานง่ายอย่างนี้ก็โอเค นี่ลงเทลงเทเลยพี่น้อง ปีนี้ถือว่าไม่ยากเท่าไหร่นะเพราะว่าดิน คือ ลงได้เลย มันแรง นี่เราใช้แมคโครสองคันเลยนะครับปีนี้ นี่รถดำก็มาอยู่เยอะ รถดำประมาณสิบสามคันแล้ว ยังตามมายังไม่เสร็จภารกิจอยู่อีกสอง นอกนั้นก็มารวมตัวหมดแล้ว วิ่งใกล้ๆเลยครับนี่ วิ่งไม่ถึงห้าร้อยเมตร แบบนี้ก็หวานเลยครับนี่รถดำมียากมีง่ายอย่างว่าแหละ เราก็ พยายามหางานนะครับในหน้าเราก็มี นะครับอยู่ทุกจุดที่ทำมาหากินด้วยกัน หลายปีแล้วนะครับสำหรับ ในหน้าโอ้ช่วงนี้รถอ้อยก็ออกรถดินก็ออก เอาต่างคนก็ต่างทำมาหากินครับ รถใหม่ๆครับปีนี้รถใหม่นี่รถอาจารย์เกาะ นี่เกาะสีชัง นี่คันนี้ก็ ออกมาได้ปีที่สองปีนี้ นะครับปีสองปีนี้ นี่ก็เห็นว่าไปอยู่ ตอนแรกก็มาอยู่กับเรานะครับออกมามาอยู่กับเรา พอดีเห็นก็บอกว่า ทีมนั้นเขาดีกว่าก็เลยไปลอง ไปหาประสบการณ์ นะครับปีนี้ก็ นี่ ยังขยอนะครับบอกว่าขอ ขอเข้าร่วมสังกัดคืน เอา อันนี้เราก็ เลยให้โอกาสเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับ ปกติรถรถเราก็บริษัทเราก็เฉพาะรถตัวเองก็ห้าหกหกหกคันแล้วครับ แต่ปีนี้ก็รถร่วมขอมา นี่ก็ก็ขอมาอยู่อีก เดี๋ยวว่ามีใครมาอยู่กับเราบ้างเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับเดี๋ยวเราจะไปดูที่ขุดอันนี้คือที่เทของเราครับ ตอนนี้เป็นที่เท อืม อืม รถของอาจารย์เกาะหรือเสียเกาะ อูลัดดารัต นี่อูเดียวกันกับของเสียคริส นี่ส่วนคันนี้ก็ โรเบิร์ต อันนี้โรเบิร์ต เสร็จจากรถเกี่ยวขึ้นรถดำต่อเลยครับ นี่ล้างรถวันหนึ่งสองวัน เรา ขึ้นรถดำต่อ นี่งานก็มีนะครับ ถ้าใครสู้งานก็ถือว่าได้ทำงานตลอดแหละ พอพอ ปีนี้เราได้โชเฟอร์แมคโครนะครับ ระดับอาจารย์แต่ก่อนนะครับที่ ร้างลาจากวงการแมคโครไปสิบกว่าปีครับ ก็ได้มา ช่วยงานกัน นี่ปีนี้ผมถ้า พูดไปแล้วก็น่าจะสบายใจนะครับ เพราะว่ามีคนที่ เราจะให้ดูแลงานแทนเราได้ นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูครับ ว่าเป็นใคร หน้าตาเป็นยังไง ส่วนคันนี้สีน้ำเงินครับเป็นรถเสียคริสนะครับที่ออกคู่กันกับของ เสียก๊อบลูกชายคนโตอันนี้ของลูกชายคนเล็ก อันนี้ก็ได้โชเฟอร์มาใหม่ นี่เพราะว่าเสียคริสต้องวิ่งดูงานแล้วก็ นี่สำรองแมคโคร ลูกน้องแมคโครคนไหนไม่มาก็จะเสียบแทนแล้วก็จะวิ่ง ย้ายรถนะครับขนย้ายรถ อันนี้เราก็ทำธุรกิจไม้ล้อมอีกนะครับนี่ล้อมสั่งให้เขาล้อมไว้แล้ว เดี๋ยวช่วงเลิกงานเราก็จะพากันไปยกนะครับไปยก อันนี้คนขับมาจาก บ้าน บ้านอะไร บ้านหลัก ใช่บ้านหลักไหมนี่ เดี๋ยวยังยังไม่ได้สอบถามครับเพิ่งมาเมื่อเช้าครับคันนี้
เราโยรถซิ่งมู
เตโมเต เอานี่จานชายครับ ก็บอยถอยหลังอีกไม่ไม่ถอยเทจนครึ่งรถแล้วถอยโอ้อาจารย์ นี่อาจารย์ชายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไป นี่ผู้มากประสบการณ์
ตาทำไมไม่
เอา เดี๋ยวไป ไปคุยกับอาจารย์ชายใช่หน่อยขับรถยังไงเนี่ย
ให้ถอยให้สุดเลยนะทีนี้
โอ้ อะไรเนี่ยเดี๋ยวใครเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูหน้าก่อนใคร โว้ นี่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 เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันยาวหน่อยโอ้เดี๋ยว
โอ้ no no
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปตกไป
ตกไปเดี๋ยวคุยกันยาวหน่อยนี่อะไรตกก่อนเลย นี่
เปิดไปตกตกตุ๊บเลยบอก
นี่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 ผมไม่ได้ว่านะนี่เนี่ยหลักฐานมันอยู่บนรถนะ อันนี้ต้องแก้ตัวกันเองเด้อผม
แกตัวอะไร
ผมส่องให้ดูเฉยๆว่าอะไรตกจากรถนี่นะ แล้วอะไรเมื่อกี้ช่องรูยังอย่างใหญ่ทำไมถอยอะไร หัดขับหรือยังไง ฮะ
คนโบกมันไม่โบกโบกต้องโบกให้มือจะหลุดเลย อันนี้อะไรมายืนเฉยๆ
ไม่เรา ผู้มากประสบการณ์เนี่ยเห็นรูขนาดนั้นแล้วเราเอาหัวไปเนี่ยเราก็ต้องมองแล้วไม่ใช่นี้
ใช่ใช่ใช่
อ่า
ดูแล้ว
นี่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 ผมไม่ว่าหรอกเดี๋ยวให้ให้แกพิจารณาตัวเองอันนี้นี่ใครอาจารย์ชายวะ อ๋อ
เปิดไปตกตุ๊บเลยบอก
นี่เปิดไปทุบๆเลยนี่อันนี้อันนี้ก็ไปแก้ข่าวอะไรกับ เอฟ ซี เอาเองนะผมไม่ได้ว่านะ
โอ้ย เอฟ ซีเขารู้แล้ว
เออ นี่ เป็นชายาแล้วบ่
เป็นฉายาแล้ว
อ๋อเป็นไงงาน
โอ้ เมื่อเช้า
อืม
วิ่งหาแมคโครไม่เจอ
อ่าไม่โครไม่เจอเอ๊ะมีธุระหน่อยไปวันนี้นะ
มีธุระ
ฮะ
มีอ๋อมีธุระไปบ้านนะ
เออไปบ้านไปอะไรหรือว่ามีธุระจะไปไหนก็ไปได้เด้อ
ใช่ไหม
เออ
โอ้รถมันเยอะแล้ว
ไม่ก็ผมให้ให้ไปผมไม่ได้ว่าอะไรดอกใครจะไปไหนมีธุระอะไรไปได้เลยนะ
โอ้มามาวันแรกก็วันที่สองมันก็ต้องไม่มีหรอก
นี่ เพราะว่าถ้าหมูหมูเงี้ยเดี๋ยวบริษัทจะจองไง
เนาะ
อ่า
วิ่งแค่สองคันสามคันพอแล้ว
สองคันก็สามคันพอแล้ว
นั่นแหละ
มันไม่ต้องแบ่งเลยนี่
จะเรียกรถอะไรมาเยอะ
นี่เห็นไหม นี่เป็นไงมาอยู่ทีมผม
ก็ไม่เป็นไงหรอกไปเรื่อยๆรถไม่มีงาน
อะ จะอยู่ได้กี่วันเอานับวันดูเด้อนี่สองวันแล้ว
นะ เอ้าก็อยู่ไปเรื่อยๆแล้วเนาะ
นี่อยู่ไปเรื่อยๆบ่ อันนี้ เป็นไงคุณสะ
โอ้ยโชเฟอร์ระดับฝีมือเนาะ
โอ้ นี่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  นี่ระดับอาจารย์
ระดับอาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาอีกคันจะยืนยังไงล่ะสะเขาให้ขุดยังไงล่ะ
ธรรมดา ไหนนี่นะสะลูกนี่นะ
เออ
จะขุดจะแบ่งกันขุดยังไง แล้วจะวิ่งออกทางไหน
โอ้ไม่ใช่ต้องเอาไปนู่นเลยบอกงั้นแยกทีมเลยงั้น
เอาไปไหน แยกทีมอะไรก็มารวมกันแล้วเดี๋ยวก็ น้อยอกน้อยใจอีก
ไม่ได้ก็แล้วแต่ลูกพี่สั่งเลยนะจะมาน้อยอกน้อยใจอะไร
ใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวก็โอ้เขาได้วิ่งปากบอโอ้เราไปวิ่งไกลอีกเลย
เออ เพราะว่า นี่มันมาออกันอยู่ครับนี่เดี๋ยวจะเอาไมโครใหม่คันนี่จะจะยืนกันยังไงนี่ จะตักกันยังไงครับนี่
เข้าแต่คันนู้นแล้วเข้าแต่คันมักไฟน่ะแล้วเนาะ
จะเอายังไงดีครับเดี๋ยววางแผนก่อนครับวางแผนก่อนว่าเป็นยังไงอันนี้รถมาออกันอยู่ครับนี่
โอ้ วางแผน
กี่คันนี่มีขอมาอีกคันหนึ่งนะนี่ยังไม่ยังไม่รับอยู่
ขอมาอีกคันหนึ่ง
มาจากทีมงานดังด้วย ย้ายจากทีมงานดังครับมาเข้าสังกัดทีมงานไม่ค่อยมีชื่อ
ใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวจะมีชื่อเลย
เออเพราะว่ามานี่นี่ขอมาแล้วครับแต่ว่าผมยังไม่อนุญาต เห็นลูกน้องแจ้งมาแล้ว พอดีเนี่ยคันนี้มาก่อน
ถ้าไม่รีบมาก็
นะถ้าไม่มาก็เขาเสียบแต่ว่าวันนี้มาครับนี่มา
อด รีบมาต้องรีบมา
นี่ คือไม่ใช่อะไรนะครับไม่ใช่เล่นตัวอะไรหรอกคือ มาตรฐานของทีมครับมันต้องมีกติกาและกฎนะครับ ไม่ใช่อยากมาก็มาอยากไปก็ไปนี่ไม่ได้นะครับ
ไม่ได้ไม่ได้
อืมเอาเดี๋ยวฝากด้วยครับคลิปนี้ก็นี่ครับอยู่กับผู้มากประสบการณ์นี่พลาดไปแล้วหนึ่งช็อต นี่ นี่รูเท่าแม่ไม้
เออ
เข้าไม่สุดนี่ นี่เขาบอกว่าโดนแน่นอนเลยนี่เข้าไม่สุดโดนโดนทีบออกแน่นอน นี่เจอแม่ไม้ทีบออก เอา นี่ใส่ดินประมาณนี้ครับนี่ ใครที่จะอยากตัดหรือว่าอยากแข่งก็ ว่ามา
ไอ้ยะ
นี่ นี่ประกาศรบแล้วนี่ปีนี้
รถเยอะรถเยอะ
อ่า
ไม่กลัวแล้ว
รถผมเยอะ ทีมงานผมเยอะ เอาจัดไปพี่น้องสวัสดีครับ